ออมสุชาเป็นกำลังใจให้ติ๊นานะครับเผยว่าล่าสุดสุขภาพจิตเข้มแข็งขึ้นครับ มากันที่นี่น้องออมสุชานะครับตอนน้องหญิงไม่อยู่
ค่ะ เออเห็นข่าวเห็นข่าวอยู่ตกใจเหมือนกันอ้อ
ใช่ไหมเรื่องของน้องตินา นะฮะน่าตอนนี้เราไปอัปเดตนะครับว่าตอนนี้ความแข็งแรงของน้องติ๊นาเนี่ยขนาดไหน
ค่ะ
นะครับแล้วก็คนที่จะมาอัปเดตก็คือน้องออมสุชาครับ นี่เลยนะครับก็พอ landing กลับจากเกาหลีวานนี้นะครับน้องออมสุชาเองก็ไม่รอช้าครับผนวกแรงใจกับเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้พิรัตน์นะครับคุณหมอเจี๊ยบละละนาก็เดินทางไปให้กำลังใจนะครับน้องติ๊นาsuppanadในงานสวดพระอภิธรรมคุณพ่อคุณแม่ที่จากโลกนี้ไปนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ไฟไหม้ที่โรงงานผลิตเต้าหู้ดำจังหวัดราชบุรีครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาพร้อมกับโพสต์ภาพให้กำลังใจจะอยู่ข้างจะอยู่ข้างๆเสมอนะครับล่าสุดครับน้องออมสุชาเองก็เผยกับทีมข่าวนะครับว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนตอนนี้เองติ๊นาก็เข้มแข็งมากขึ้นแล้วครับ
ก็ตอนทราบก็ตกใจมากเพราะว่าตอนนั้นอยู่ที่เกาหลีก็เหมือนบินไปเลยแล้วก็ได้ทราบข่าวก็เลยแบบ ตอนแรกก็ช็อกอ่ะไม่คือมันมันมันงงมากเลยแล้วก็รู้สึกว่า คือเขาต้องกำลังแบบแย่อยู่อะไรอย่างเงี้ยแน่ก็ส่งข้อความไปไปให้กำลังใจเขาแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวเราขอทำงานที่ที่เกาหลีเสร็จเดี๋ยวเราจะรีบรีบรีบไปเลยแล้วเมื่อวานเออก็ลงเครื่องประมาณบ่ายสามก็เลยไปที่ที่ราชบุรีค่ะก็ไปให้กำลังใจเขาไป ไป support เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่ได้ให้กำลังใจอะไรในทาง
ออมว่า จากวันที่ออมเห็นเขาเมื่อวานเขาดูเข้มแข็งมาก
วันได้เจอกันกับพี่ติ๊นาพี่ติ๊นามีพูดอะไรกับพี่ออมบ้างหรือเปล่า
คือก็ก็เราก็ถามว่าเออโอเคหรือยังเขาบอกอืมแล้วก็เราก็บอกว่าเออเป็นกำลังใจนะมีอะไรก็นึกถึงเราได้แบบว่า เออโทรมาได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนให้กำลังใจเขามากกว่าเขาบอกอืมเขาโอเคขึ้นแล้วคือด้วย family ของเขาอะค่ะคือเป็น family ที่อบอุ่นอยู่แล้วตั้งแต่ที่เราได้สัมผัสตั้งแต่ที่เรารู้จักเขามาจนถึงตอนนี้อะค่ะคือเขาเป็นครอบครัวที่ ที่น่ารักแล้วป้ากับม้าอย่างเงี้ยก็สอนสอนลูกๆดีอะค่ะ คือเข้มแข็งอะคือเรายังไม่รู้ว่าถ้าถ้าเป็นเราเราจะเข้มแข็งได้ขนาดเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคนรักเขาเยอะนะคนก็ไปงานแล้วก็ไปให้กำลังใจเขาเยอะในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ออมจะมีโอกาสได้ไป
อ๋อไปค่ะวันที่สองค่ะก็เป็นเป็นงานพระราชทานเพลิงศพก็เดี๋ยวไปที่นั่น
อืม
ก็ขอร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องติ๊นาด้วยนะคะ
ครับ
ถือว่าเป็นน้องอีกหนึ่งคนที่น่ารักจริงๆ
ถูกต้องอืมนะครับ
อืม เนาะ